มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตารอคำทำนายอาจารย์โอเล่หมอดูดัง ทักแรงมีอีก2คู่ดัง เลิกแน่ช่วงสงกรานต์ เรียกว่าเป็นหมอดูคนดังที่ทำนายแม่นมากๆสำหรับอาจารย์โอเล่ที่ไม่ว่าจะทักอะไรแทบจะตรงมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจารย์โอเล่เคยออกมาทำนายเรื่องราวความรักของคู่ซุปตาอ้ำพัชราภากับอดีตหวานใจไฮโซโพก ว่าจะสิ้นสุดทางรักจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปหมาดๆนะคะ ล่าสุดได้เผยคำทำนายอีกครั้งหลังไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มอาจารย์โอเล่บอกว่ามีคู่นางเอกดังกำลังประคับประคองชีวิตคู่อยู่ พร้อมประกาศข่าวเลิกราเร็วๆนี้ค่ะ ทำเอาพอตกเย็นหลังจบรายการนางเอกดังในอดีตพอลล่าเทเลอร์ก็ได้ประกาศข่าวใหญ่ลงทางอินสตาแกรมนะคะจบสถานะกับสามีต่างชาติเอ็ดเวิร์ดที่อยู่กินกันมาถึง12ปีทำเอาหลายคนฮือฮาว่าเข้ากับคำทำนายล่วงหน้าของอาจารย์โอเล่อย่างมากเลยค่ะ และเมื่อมาย้อนฟังคำทำนายที่เหลือของอาจารย์โอเล่ที่เคยทำนายเอาไว้นะคะซึ่งยังเหลืออีก2คู่ดังที่เตรียมตัวปิดจ็อบความรักเป็นข่าวใหญ่แน่นอนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าปีนี้คนที่มีสายอาชีพศิลปินคนที่ทำงานด้านการแสดงคู่พระคู่นางจะมีเหตุที่โดดเด่น ปีกระต่ายเป็นปีของธาตุไม้ธาตุไม้ที่กำเนิดก่อเกิดเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟจะมีทั้งคุณและทำให้เดือดร้อน เขาบอกว่าเกี่ยวกับความร้าวฉานจะมีในต้นปีเด่นระดับพระจันทร์ก็จะเป็นตัวนางระดับแถวหน้า ในเรื่องความรักตัวพระตัวนางในแวดวงบันเทิงจะปรากฏให้เห็นถึง4คู่ คนรักไม่ได้แต่งกันคนแต่งไม่ได้รักกันอันนี้รวมคู่ที่เคยไปแล้วคู่นั้นนับไปแล้วหนึ่งส่วนไอ้ที่รักกันมาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการประคับประคองให้เห็นอะไรบางอย่างก็ต้องอยู่ด้วยกัน คาดการว่าหมายถึงคู่ของพอลล่ายังไม่หมดแค่นั้นแต่มันจะไปปรากฏชัดเจนให้เห็นในช่วงสงกรานต์เหลืออีก2คู่ จะมีให้เห็นในเรื่องต่างๆเรื่องของคู่พระนางที่เลิกลากันเด่นๆเป็นข่าวใหญ่หลังสงกรานต์จะเข้าสู่ปีนักษัตรอย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ